ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ วันนี้เราจะมาต่อในเรื่องของการหารทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ อ่ะการหารทศนิยมกับจำนวนนับครั้งที่แล้วเราเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนใช่ไหมคะวันนี้เราจะไม่เปลี่ยนเราจะตั้งหารปกติเลย ซึ่งตัวผลตัวหารตัวเนี้ย มันเป็นจำนวนนับอยู่แล้วเราสามารถตั้งหารได้เลย เรามาดูตัวอย่างในหนังสือเรียนหน้า เก้าสิบแปด กัน เรามาดูข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ศูนย์จุดแปดหก นะคะ หารด้วยสองอ่ะนักเรียน เราก็เอา ศูนย์จุดแปดหก ไว้ข้างด้านใน ตั้งหารยาว ตั้งหารยาว หารด้วยสองนะคะ หารด้วยสอง สองคูณอะไรได้ศูนย์ก็คูณศูนย์นั่นแหละ นะ ก็ใส่ศูนย์ไป สองคูณอะไรอ่ะใส่จุดไป ใส่จุดให้ตรงนะคะ สองคูณอะไรใกล้เคียงแปด สองคูณแปด สองคูณสี่เป็นแปดได้ ศูนย์จุดแปด ก็คือ ศูนย์จุดสี่ คูณ คูณอะไร คูณสองได้ ศูนย์จุดแปด เห็นไหมคะ อ่า ลบกันเหลือศูนย์เหลือศูนย์ใส่จุดให้ตรงนะ ดึงอะไรลงมา ดึงหกลงมา สองคูณอะไรได้ ศูนย์จุดศูนย์หก สองคูณสามได้ ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ อ่ะ คูณสามได้สองได้ ศูนย์จุดศูนย์หก ลบกันเหลือศูนย์เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ ก่อนที่เราจะรู้ว่ามันตอบผิดหรือถูก เราต้องมาทำไม ตรวจสอบคำตอบ เราก็เอา เหมือนคราวที่แล้วเลย เราเอาอะไร ตัวอันนี้ ตัวหาร อันนี้เราเรียกว่าตัวตั้ง นะคะ อันนี้เราเรียกว่าตัว หาร เท่า หารกัน อันนี้ผลหาร เอา เอาตัวตั้ง เอาโทษที เอาตัวหาร คูณด้วยผลหารที่ได้ ผลหารที่ได้เราได้เท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่สาม ตัวนี้ เท่ากับตัวตั้ง ถ้าเข้ากับตัวตั้ง แสดงว่าคำตอบที่เราหามาได้ทำไม ถูกต้อง นะคะ ถ้ามันเท่ากันนะ อ่ะ ตัวหาร วิธีการตรวจสอบคูณ ผลหาร แล้วเท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าคำตอบที่ได้ทำไม ถูกต้องนะคะ แสดงว่าถูกต้อง เอาข้อที่สอง หกสิบเอ็ดจุดสามห้า หารสิบห้า เราก็เขียนไว้เลย สิบห้าคูณอะไรได้ใกล้เคียง หกไม่มีใส่ศูนย์ไว้ก็ได้ หรือไม่ใส่กันแล้วแต่นักเรียนนะคะ เว้นว่างไว้ก็ได้ หกสิบห้าคูณอะไรได้ใกล้เคียง หกสิบเอ็ด คูณสี่ได้หกสิบ ลบกันเหลือหนึ่ง ใส่จุดให้ตรงกันนะ สิบห้าคูณอะไรใกล้เคียง อ่ะดึงสามลงมา ใกล้เคียง หนึ่งจุดสาม ไม่มีใส่ศูนย์นะคะ ศูนย์คูณกับสิบห้าได้ ศูนย์จุดศูนย์ อันนี้ได้หนึ่งได้สาม ใส่จุดให้ตรงนะ แล้วก็ดึงห้าลงมา สิบห้าคูณอะไรได้ใกล้เคียง หนึ่งจุดสามห้า นะคะ ก็คือคูณเก้าได้ หนึ่งจุดสามห้า ลบกันเหลือศูนย์ นะคะ ลบกันเหลือศูนย์ เนาะ โอเค หรือบางคนทำวิธีนี้เลยก็ได้ อ่า เมื่อกี้ คูณกันได้สี่ อ่า ได้สี่ ได้หกสิบ ลบกันเหลือหนึ่ง ใส่จุดลงมา ดึงสามลงมา ดึงสามปุ๊บ สิบห้าคูณอะไรได้ หนึ่งจุดสาม ไม่มีก็เลยใส่ศูนย์ แล้วก็ดึงอะไรลงมา ห้า สิบห้าคูณอะไรได้ใกล้เคียง หนึ่งจุดสามสามห้า ก็คือคูณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะคะ ได้ หนึ่งจุดสามห้า นะคะ อันนี้ แล้วเราก็ มาตรวจสอบคำตอบโดยการเอา อะไรคะ ตัวหาร อันนี้เราเรียกว่าตัวหาร คูณด้วย ผลหาร แล้วเท่ากับตัว ตัวตั้ง อันนี้เท่ากับตัวตั้ง โอเคนะคะ อ่ะ ผ่านคุณครูขอยกตัวอย่างในหน้านี้ให้ดูแค่หน้าเดียวพอ อ่ะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดที่เราจะทำกันวันนี้ดีกว่า แบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง วันนี้เราตั้งหารนะนักเรียน แบบฝึกหัด สองจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ อ่ะ เรามาดูข้อคี่ วิธีทำ เอา หกจุดสาม ไว้ข้างใน หารด้วยอะไร หารด้วยห้า ห้าคูณอะไรใกล้เคียงหก ห้าคูณหนึ่ง ได้ห้า ลบการเหลือหนึ่ง ใส่จุด อย่าลืมใส่จุดตรงนี้ ดึงอะไรลงมา สาม ห้าคูณอะไรใกล้เคียง ใกล้เคียง หนึ่งจุดสาม ก็คือคูณ ศูนย์จุดสอง นะคะ ก็เป็นเท่าไหร่ เป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ ลบการเหลือ สาม ตัวเนี้ยนักเรียนจำไว้เลย เราสามารถเติมศูนย์ได้ไปเรื่อยๆ มันมีค่าเท่ากัน ทำไมครูถึงบอกมีค่าเท่ากัน หกจุดสาม มีค่าเท่ากับ หกจุดสามศูนย์ ไหมคะ เท่ากันนะ ครูเลยเติมศูนย์ไว้ จะตัวเดียวหรือสองตัวก็แล้วแต่นักเรียน ครูก็ดึงอะไรลงมา ดึงศูนย์ลงมาตัวนี้ นะคะ ห้าคูณอะไรใกล้เคียง สามสิบ ห้า หก สามสิบ ลบกันเหลือ ศูนย์ อ่ะ ตรวจสอบ ตรวจสอบก่อน ก็คือเอา เอาอะไร เอาห้าไปคูณกับอะไรผลลัพธ์ ก็คือ สองจุดหก แล้วเท่ากับตัวตั้งไหม อ่ะ ไปคูณในเศษกระดาษสิ ว่าเท่ากับตัวตั้งไหม อ่ะ หนึ่งจุด สองหก คูณห้า ห้าหกสามสิบใส่ศูนย์ทดสาม ห้าสองสิบสิบสามทดหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าเป็นหก ได้หกจุดสามศูนย์หรือ มันก็คือ หกจุดสาม นั่นเอง ถูกไหม ถูก ดังนั้น ดังนั้น อะไรคะ หกจุดสาม หารห้า เท่ากับ หนึ่งจุดสองหก ตอบ หนึ่งจุดสองหก ในข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สองทำเอง อ่ะ เรามาดูข้อที่สาม วิธีทำ อ่ะครูขอเอาย้ายลงมาข้างล่างนะ เจ็ดจุดแปด หาร หารสี่ สี่หนึ่ง สี่ ลบกันเหลือ เหลือสาม ใส่จุด ดึงอะไรลงมา แปด สี่คูณอะไรเราไม่ต้องไปสนใจจุดก็ได้ สี่คูณอะไรได้ใกล้เคียง สามสิบแปด อย่าลืมใส่จุดตรงนี้ สี่ สี่แปด สามสิบสอง สี่เก้า สามสิบหก ใส่เก้า สามจุดหก ลบกันเหลือ สอง อย่าลืมบอกว่า เจ็ดสิบแปด เจ็ดจุดแปด มันมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดแปดศูนย์ เพราะฉะนั้นเติมศูนย์ได้ไหม ได้นะคะ ก็ดึงอะไรลงมาเลยลูก ดึงศูนย์นะคะ สี่คูณอะไรใกล้เคียง ยี่สิบ สี่คูณ สี่คูณห้า ได้ ยี่สิบ นะคะ อันนี้ลบกันใส่จุดตรงนี้ก็ได้นะ เมื่อกี้นี้ เราจะไม่ใส่ก็ได้หรือใส่ก็ได้นะ อันนี้อ่ะโทษทีครูขอใส่นิดนึงจะได้ไม่ กันนักเรียนงง นะคะ อ่ะ อันนี้ ลบกัน นะคะ ก็เหลือศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ตรวจสอบสิ ตรวจสอบเราก็เอาสี่คูณกับ หนึ่งจุดเก้าห้า ปรากฏว่าแล้วคูณเราได้เท่ากับตัวตั้งไหม ได้เท่ากับตัวตั้งเราก็ตอบ อันนี้ได้แน่นอน ตรวจสอบแล้วนะคะ เอาลองสิ ไม่มั่นใจก็ หนึ่งจุดเก้าห้า คูณสี่ สี่ห้ายี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สี่เก้าสามสิบหก สามสิบแปด ใส่แปดทดสาม สี่ อ่ะ ใส่จุด สี่หนึ่งสี่ บวกอีกสามเป็นเจ็ด ได้ เจ็ดจุดแปดศูนย์ ก็มีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดแปด เห็นไหม อ่า ตอบ ดังนั้น เจ็ดจุดแปด หารสี่ เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าห้า ตอบ หนึ่งจุดเก้าห้า ในข้อที่สาม ต่อไปข้อที่สี่ทำเองนะ ข้อที่สี่ทำเอง ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้าอ่ะทำให้ดูอีกสักข้อหนึ่งในแบบฝึกหัดนี้นะคะ เอาวิธีทำนะ วิธีทำ ยี่สิบแปดจุดสี่ หารด้วยแปด แปดอะไรใกล้เคียงยี่สิบแปด แปด แปดสี่สามสอง แปด แปดสามยี่สิบสี่ เอาใส่ยี่สิบสี่ ลบการเหลือ สี่ ใส่จุด แล้วดึงสี่ลงมา แปดคูณอะไรใกล้เคียง สี่สิบสี่ แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่สิบแปด อย่าลืมใส่จุดนะ แปดห้าสี่สิบ ใส่สี่จุด ศูนย์ ลบการเหลือ เหลือสี่ ใช่ไหม อ่ะ อันนี้เราสามารถเติมศูนย์ได้ไหม ได้ไหม ได้นะคะ แปดห้าสี่สิบ อ่ะ ดึงศูนย์ลงมา ก็แปดห้า สี่สิบ เห็นไหม ข้อนี้ ลงตัวพอดี นะคะ ได้เท่ากับ สามจุดห้าห้า ตรวจสอบ ก็เอาแปด คูณกับ สามจุดห้าห้า ว่าเท่ากับ ยี่สิบแปด จุดสี่ไหม อ่ะ เรามาคูณ ในเศษกระดาษกัน สามจุดห้าห้า คูณ แปด แปดห้าสี่สิบ ใส่สี่ แปดห้าสี่สิบ เป็น สี่สิบสี่ ทดสี่ ใส่จุดด้วยนะ แปดสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ได้ ยี่สิบแปดจุดสี่ศูนย์ หรือ ยี่สิบแปดจุด สี่ นะคะ มีค่าเท่ากัน ดังนั้น ดังนั้น ยี่สิบแปดจุดสี่ หารด้วย แปด เท่ากับ สามจุดห้า ห้า นะคะ สามจุดห้าห้า ตอบ ข้อนี้ สามจุดห้าห้า อ่ะ ครูทำให้ดู สาม ตัวอย่างพอ เพราะใช้เวลาเยอะละนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง ทำข้อ จดเลยนะ ข้อ สอง ข้อ สี่ ข้อ หก ข้อ แปด นะคะ สี่ ข้อ อันนี้ สี่ ข้อ ต่อไปแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งสอง อ่ะ ครูมาทำตัวอย่างให้นักเรียนดู หนึ่งข้อละกันนะคะ อีกสักหนึ่งข้อ นะคะ ข้อ ข้อคี่ วิธีทำ นะคะ วิธีทำ สามหารแปดเอาสาม ไว้ข้างในแปดอยู่ข้างนอกอันนี้เป็นจำนวนนับทั้งคู่เลย เป็นหัวข้อของการหารจำนวนนับทั้งคู่เลย สามหารแปด สามคูณอะไรได้แปดคูณอะไรได้สามไม่มีใส่ศูนย์ อันนี้ใส่จุดแล้วเติมศูนย์รอไว้ได้เลยไหมได้นะนักเรียน รอไว้ได้เลยอ่ะใส่จุด สามคูณอะไรอ่ะเราเราเทียบเหมือนคูณว่าคูณอะไรได้สามสิบสามสี่แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสองได้แค่แปดสามยี่สิบสี่ ได้สองจุดสี่ ลบกันเหลือหกใส่จุดใส่ศูนย์ดึงอะไรลงมา ศูนย์ลงมาแปดคูณอะไรใกล้เคียง หกสิบ แปดคูณอะไรคะ แปดคูณ แปดห้าสี่สิบแปดหกสี่แปดแปดเจ็ดห้าสิบหก แปดเจ็ด ห้าสิบหก ใส่จุดใส่ศูนย์ นะคะขีด ลบกันเหลือสี่ นะคะศูนย์จุดศูนย์ แปดคูณอะไรเอาดึงอะไรลงมาดึงศูนย์ลงมาแปดคูณอะไรได้ใกล้เคียงสี่สิบ แปดห้า สี่สิบ ตัวนี้ นะคะ ได้ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์ ลบกันเหลือ ศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้นตรวจสอบ ก็จะเอา แปด ไปคูณกับ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า เท่ากับ สามไหมอ้าวลองมาคูณในเศษกระดาษสิ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า คูณแปด แปดห้าสี่สิบใส่ศูนย์ทดสี่แปด แปดเจ็ดห้าสิบหกห้าสิบหก เป็นหกสิบใส่หกแปดสามยี่สิบสี่ บวกหกเป็น เป็นเท่าไหร่เป็นสามสิบใส่ศูนย์ ทดสาม อ่ะ ได้สามจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็คือมีค่าเท่ากับ สาม สามจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็คือสาม ดังนั้น ดังนั้น สามหารแปดเท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า ตอบ ศูนย์จุดสามเจ็ด ห้า อีกนิดนึงนักเรียนบางคนงง อันเนี้ยทำไมถึงเป็น สองจุดสี่ อันนั้นมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากแปด คูณกับ ศูนย์จุดสาม นะคะ แล้วตัวนี้ล่ะ พอลบกันมา มันก็จะได้ตัวนี้ออกมาใช่ไหมดึงมา อันนี้มาจากไหน มาจากแปด คูณกับ ศูนย์จุด ศูนย์เจ็ด และอันนี้ล่ะ มาจากแปดคูณกับ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ห้า นะ นักเรียนดูนะ โอเคไหมคะ อ่ะ โอเคนะ อ่ะ ขอ อันนี้อธิบายแล้วนะคะ อ่ะ การบ้านในแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งสอง ครูขอให้นักเรียนทำข้อที่ สอง สี่ หก และก็ข้อแปด อ่ะ ให้ทำแค่สี่ข้อพอนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูถ้าจบบทเรียนในแบบฝึกหัดที่ในบทที่สองเราค่อยมาเฉลยกันนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดทั้งสองแบบฝึกหัดนะ มีแบบฝึกหัดอะไรบ้าง แบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง ทำข้อสอง ข้อสี่ ข้อหก ข้อแปด เช่นเดียวกัน แล้วก็ข้อแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งสอง ก็ทำข้อสอง ข้อสี่ ข้อหก และข้อแปด ใครสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถสอบถามมาทางไลน์หรือวิดีโอคอลมาหาคุณครูก็ได้นะคะ คุณครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็จะเขียนวิธีการทำให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ไม่เข้าใจก็สอบถามได้ หรือจะไปย้อนดูคลิปที่คุณครูสอนไปเบื้องต้นข้างหน้านี้ก็ได้นะคะ ค่ะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้าน แล้วก็ทำทยอยส่งงาน ส่งการบ้านให้ครบนะคะ เพื่อจะได้มีคะแนนนะคะ ใครที่ไม่เคยส่งก็ขอให้ทยอยทำส่งด้วยนะคะ ค่ะ คุณครูก็ขอจบการอธิบายแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง และ สองจุดหนึ่งสอง เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ